เคยไหมครับอยากจะเปิดประตูห้องนะครับแต่ว่ากลัวยุงกับแมลงเข้าห้องนะครับ เนื่องจากว่าห้องบางทีมันก็ไม่มีมุ้งลวดนะครับแล้วก็ถ้าปิดประตูไว้เนี่ยมันก็ทึบนะครับอึดอัดนะครับอยากให้ลมเข้ามาบ้างนะครับในกรณีที่ห้องมันไม่มีหน้าต่างนะครับ ที่บ้านผมห้องครัวเนี่ยมันไม่มีหน้าต่างนะครับมันก็จะมีแต่ประตูที่จะเข้าสู่ครัวนะครับซึ่งผมก็อยากจะเปิดนะครับบางทีเพื่อให้ลมโกรกเข้ามาในครัวบ้างนะครับ มันก็มีตัวช่วยนะครับก็คือสินค้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆลักษณะนี้นะครับก็เป็นมุ้ง ที่เป็นแม่เหล็กนะครับเปิดลักษณะนี้นะครับราคาก็100 กว่าบาทนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้แค่ไหนนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะลองสั่งซื้อมาดูครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผมอยากจะ ก่อนสั่งซื้อก็ต้องไปวัดขนาดประตูก่อนนะครับก็วัด ดูแล้ว ลักษณะความสูงของวงกบประตูเนี่ยมันก็สูง100.20 เมตรนะครับแต่ว่า ความกว้างเนี่ยมันน้อยกว่า90 เซนนะครับเพราะว่าประตูผมมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับมันเป็นประตูทำเองนะครับ ก็เอาตัวใกล้ๆนะครับก็เอา90มาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาหาวิธีกันดูครับว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับผม โอเคครับของก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลองแกะดูครับนี่ฮะข้างในก็จะเป็นแพ็คมาใส่ถุงพลาสติกมาลักษณะนี้นะครับ ผมก็สั่งเป็น90 เซนคูณ2 เมตร 10นะครับก็เป็นสีครีมนะครับมันมีหลายลายนะครับแต่ว่าผมก็เลือกลายนี้มานะครับ ก็ไม่รู้ตัวไหนสวยนะครับก็เอาตัวนี้มา น่าจะทนแดดทนเปื้อนดีนะครับโอเค เดี๋ยวลองแกะดูครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมุ้งแม่เหล็กนะครับ ดูจากลักษณะวัสดุผ้าแล้วก็พอใช้ได้นะครับก็ น่าจะคงทนอยู่ตัวนี้ เป็นหมุดนะครับเอาไว้ต่อกับวงกบประตูนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรในซองไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวลองแกะดูแล้วกันครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็น อะไรก็ไม่ทราบนะครับเหมือนเป็นตัวหมุดนะครับแล้วก็ด้านบนของหมุดจะเป็นเทปกาวสองหน้านะครับน่าจะเอาไว้ต่อกับวงกบนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เอาไว้ติดกับตัวมุ้งนะครับ แต่ดูแล้วผมว่าตัวนี้ต่อไปตัวหมุดเนี่ยน่าจะหักซะก่อนนะครับไม่น่าจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมว่าจะไม่ใช้หรอกครับตัวนี้ เนี่ยมันมีอยู่4อันแล้วจะมีตัวนี้ตัวบนนะครับบนใช้ตัวบน ตัวเทปกาวมันลอกนะครับแล้วก็นี้แห้งผากมาเลยครับน่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนพลาสติกอะไรก็ไม่ทราบนะครับหน้าตาเหมือนแอปเปิลนะครับผม แล้วก็ไม่บอกด้วยครับว่าใช้ทำอะไรนะครับนี่ฮะให้มานะครับก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะครับสรุปก็คือใช้ได้แค่หมุดนะครับผมจะลองคลี่ดูนะครับว่าผ้ามัน มีจุดใดที่ฉีกขาดหรือว่าเสียหายหรือเปล่าดูแล้วก็น่าจะโอเคนะครับตัวแม่เหล็กก็ดูติดแน่นดีแล้วก็ ตัวผ้านี่ก็เป็นลายดอกไม้นะครับนี่ฮะเวลาตั้งก็จะเป็นรับตั้งเป็นลายลักษณะนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะ ลองมาทาบกับประตูดูนะครับว่ามันจะติดตั้งกับตัววงกบ ประตูเนี่ยมันจะติดลักษณะไหนได้นะครับ เนื่องจากวงกบของผมมันจะเล็กกว่านะครับเล็กกว่า90นะครับความกว้างเพราะฉะนั้นผมก็จะวัด ให้มันเอียงมาทางฝั่งหนึ่งหน่อยนึงนะครับก็คือฝั่ง หมุดที่จะติดหมุดเนี่ยผมจะติดหมุดไว้ตรงด้านบนนะครับแล้วก็ด้านข้างอีกของประตูวงกบอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวลองมาคิดดูนะครับว่าจะใช้อะไรติดนะครับเพราะว่ามันจะ ไปอยู่ตรงผนังปูนพอดีนะครับนี่ฮะก็จะวัดมาลักษณะนี้ให้มันเอียงนิดหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับเอียง มาอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคผมจะใช้หมุดนะครับตอกตรงกลางก่อนนะครับของด้านบนนะครับเพื่อเอาไว้ยึดนะครับ โดยวัดที่ความสูงนะครับแล้วก็ให้มันความสูงมันพอดีพอดีนะครับ ไม่ให้สูงกว่าประตูแล้วก็ไม่ให้เตี้ยเกินไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะทาบลงไปนะครับ ก็จะเอาบุตรตอกเข้าไปตรงกลางก่อนนะครับตรงที่มาร์กไว้นะครับ จากนั้นก็จะคลี่ดูนะครับก็จะกางขึ้นมานะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะอยู่ในแนววงกบพอดีนะครับก็จะตอกไว้นะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยตัวแถบของม่านเนี่ยมันจะเลยออกมานะครับจนถึงปูนนะครับก็ตรงด้านนี้จะคงใช้หมุดตอกไม่ได้นะครับผม โอเคได้บนแล้วด้านบนนะครับก็จะลองดูนะครับว่ามันคลี่ออกมาแล้วมันจะเป็น คลุมลักษณะไหนนะครับก็ดูแล้วก็เข้าท่าดีนะครับพอใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาหมุดตอกเพิ่มนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับด้านบนแล้วก็ด้านข้างที่ เป็นวงกบประตูนะครับด้านซ้ายมือนะครับของผมนะครับผม ส่วนด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ คิดว่าจะใช้กาว 3M นะครับในการ ติดเข้าไปกับผนังปูนนะครับ เทปกาว 3M 2 หน้าก็คือเสียตังค์เพิ่มนะครับดูลักษณะนี้นะครับผมจะตอกหมุดเข้าไปเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับให้มันแน่นหนาหน่อยนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ติดนะครับเพราะว่ามันอยู่ฝั่งที่มีปูนนะครับเลยออกจากวงกบนะครับฝั่งนี้ก็จะอยู่ในแนววงกบนะครับก็ผมจะตอกหมุดเข้าไป ระยะ ก็ห่างพอสมควรนะครับเพราะว่า หมุดมันก็มีให้มาจำกัดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็อาจจะใช้เทปกาว 3M ที่ซื้อมาใหม่นะครับเอาไว้ติดด้วยก็ได้ฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ เทปกาว 3M ที่ผมไปซื้อมานะครับจะเป็นแบบรุ่นที่เอาไว้แบบทนแรงยืดสูงนะครับนี่สตรองเลยครับราคา135 บาทนะครับแพงกว่ามุ้งอีกนะครับแหมจริงๆเลยเรา แต่ถ้าใครเป็นแบบวงกบประตูเขาพอดีพอดีเนี่ยก็ผมว่าคงไม่ต้องใช้เทปนะครับก็หาหมุดหาตะปูกันไปนะครับมันจะถูกกว่านะครับ ก็ตัวนี้ ก็คงใช้ไม่หมดนะครับก็ตัดแบ่งใช้กันนะครับก็จะ คลี่ออกมานะครับแล้วก็ตัด ติด กาวเทปกาวเป็นระยะระยะไปนะครับผม หลังจากติดเทปกาวแล้วก็หมุดตะปูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็จะออกมาเรียบร้อยลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างอาจจะต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าประตูผมไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าประตูมาตรฐานเนี่ยก็น่าจะเรียบแต้เลยนะครับ ก็ดูจะอาจจะดูดีกว่านี้นะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็ติดหมุดแล้วก็เทปกาวบ้างเป็นบางช่วงนะครับ โอเค เสร็จสมอารมณ์หมายนะครับ ก็ได้มุ้งประตูที่เป็นแม่เหล็กสมบูรณ์นะครับ เวลาจะเปิดประตูครัวเนี่ยก็จะได้กันแมลงกันยุงได้นะครับลักษณะนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ มุ้งประตูแม่เหล็กนะครับ ที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ 119 บาทก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ตามคุณภาพของมันนะครับผม ก็ใครสนใจอยากจะซื้อตามผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับร้านที่ผมซื้อมา หรือไม่ก็ดูที่ตะกร้าก็ได้ครับ ถ้าใครได้ดูจาก YouTube นะครับ ก็ลองเข้าไปดูครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ